ไม่เป็นไร
ไอ้เหี้ย เลยกินไปเลยกินหมวกใครมาอีกตอนไม่รู้เหมือนกัน
เอ๊ะ
สรุปเกงในใคร
เอ๊ะ
เอาแล้วมันไปไหนแล้วน่ะ ขาวจั๊วขาวจั๊วขาวจั๊วน่าเชียร์เลยขาวจั๊วน่าเชียร์
หมู่พระนารายณ์เตรียมได้รับการตรวจแล้วครับ เรียบอาวุธ
ในหมู่กำลังหัน กำลังหัน ทางหมู่ห้าเดินหน้าหนึ่งเก้า
หมู่หมู่พระนารายณ์วันทยาวุธ ขอบคุณครับ เรียบอาวุธ
เดินหน้า
สตาร์ไฟเตอร์ครับ
อ่า
หมู่หนึ่งพัทยาพุทธ หมู่หนึ่งพร้อมได้รับการตรวจแล้วครับ หมู่หนึ่งเรียบอาวุธ
ในหมู่กลับหลังหัน กลับหลังหัน อ่าหมู่หนึ่งหมู่เก้ามาข้างหน้าสองเก้า ในหมู่เชิญครับ ไปพักกันเลย ยืนตรง เดี๋ยวตาเดี๋ยวพักไว้ ยืนตรงไว้ ยืนตรงไว้ก่อน ไม่ต้องพูด ในหมู่สั่งตาระเบียบพักไว้
หมู่หนึ่งตามระเบียบพัก
ทอมแคทตรง วันทยาวุธ ทอมแคทพร้อมที่จะได้รับการตรวจแล้วครับ เรียบอาวุธ
ในหมู่กำลังหัน